มาครับวันนี้นะครับเรามาต่อกันในเรื่องของการพิจารณาโครงการชลประทานนะครับ สำหรับการพิจารณาโครงการชลประทานนะครับถือว่าเป็น แนวคิดนะครับซึ่งสำคัญ สำคัญที่สุดนะครับในการ ในการทำโครงการชลประทานนะครับถ้าเขาถามว่าข้อใดสำคัญที่สุดนะครับก็คือในเรื่องของการพิจารณาโครงการแนวคิดนี่แหละครับคือสำคัญที่สุดแล้ว เพราะว่าแนวคิดที่ดีนะครับมันจะนำไปซึ่ง นะครับการสำรวจ การออกแบบการก่อสร้างแล้วก็การคุ้มค่าต่อการลงทุนนะครับ ทีนี้ มาดูนะครับในเรื่องของการพิจารณาความเหมาะสมนะครับการพิจารณาโครงการเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองระดับด้วยกัน นะครับ ระดับแรกเราเรียกว่าการศึกษาเบื้องต้นนะครับ Recognize Investigation นะครับอันที่สองคือการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการนะครับหรือเราเรียกว่า Feasibility Investigation การพิจารณานะครับเพื่ออะไรครับเพื่อประโยชน์ว่าคุ้มค่าหรือคุ้มค่าต่อการลงทุนหรือเปล่า มาดูระดับที่หนึ่งก่อนนะครับระดับที่หนึ่งก็คือการศึกษาเบื้องต้นนะครับ เป็นการศึกษาอย่างคร่าวๆนะครับดูในเรื่องสถิติ ผลสำรวจการออกแบบเบื้องต้นนะครับในระยะเวลาอันสั้น เพื่ออะไรครับเพื่อเราจะได้ประเมินว่าโอเคมันมีแนวโน้มที่จะไปได้นะครับ การศึกษาระยะสั้นเนี่ยทำให้เราประหยัดนะครับในเรื่องของเวลาและก็ค่าใช้จ่าย เมื่อเราคิดว่าโครงการนี้เป็นไปได้นะครับเราก็จะเริ่มศึกษาอันดับที่สองนะครับก็คือในเรื่องของการศึกษาความเป็นไปได้นะครับภาษาอังกฤษเราเรียกว่า feasibility นะครับก็คือเพิ่มเติมจากการศึกษาเบื้องต้นนะครับในเรื่องของการออกแบบก่อสร้างการคำนวณค่าใช้จ่ายการส่งน้ำบำรุงรักษาและที่สำคัญนะครับก็คือว่า ดูในเรื่องของจุดคุ้มทุนนะครับ สิ่งต่างๆที่เราศึกษาเพื่ออะไรครับนะเพื่อเพื่อให้ผู้มีอำนาจนะครับ ผู้มีอำนาจเบอร์หนึ่งนะครับของอธิบดีคือใครนะครับเบอร์หนึ่งของกรมชล นะก็คืออธิบดี นะครับกรมชลประทาน นะครับเบอร์หนึ่งของสทนชคือใครครับ คือเลขานะครับเลขาธิการ สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจว่าจะก่อสร้างหรือไม่นะครับถ้าของกรมชลก็ก่อสร้างแต่ของสทนชเนี่ยคือเข้าแผน ว่าเหมาะสมนะครับที่จะที่จะดันโครงการนี้ต่อหรือเปล่ามันมีความซ้ำซ้อนหรือเปล่า มาดูในเรื่องของการศึกษาความเป็นไปได้นะมันมีทั้งหมดหกหัวข้อด้วยกัน นะหัวข้อที่หนึ่งนะครับก็คือในลักษณะทั่วไปนะครับของโครงการนะครับโครงการคือโปรเจกต์ สำหรับโครงการเนี่ยก็คือมีจุดเริ่มต้น แล้วก็มีจุดสิ้นสุดนะครับ อันนี้เราเรียกว่าโครงการ ก็จะมีสถานที่ตั้งนะครับ ภูมิประเทศเป็นยังไงบ้างนะครับ สูงสูงต่ำต่ำ ลักษณะภูมิอากาศชุมชนประชากรอาชีพรายได้เศรษฐกิจ รวมถึงมีผลกระทบ ต่อสิ่งแวดล้อมหรือทรัพยากรธรรมชาติหรือเปล่าในในเรื่องของประวัติประวัติศาสตร์นะครับ ไอ้สองคือปัญหาและความจำเป็นต่อโครงการ โครงการนี้นะครับ ถ้าเป็นโครงการใหญ่ๆเนี่ยเมกะโปรเจกต์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นริเริ่มโดยรัฐบาลนะครับ อย่างเช่นการสร้างเขื่อน นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อไฟฟ้า น้ำแบบนี้นะครับ เพื่อผลักดันนะครับ ให้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยสามารถจะขับเคลื่อนประเทศได้ก็ส่วนใหญ่เมกะโปรเจกต์นะครับ ก็เริ่มที่รัฐบาล แต่ถ้าเป็นโครงการขนาดเล็กนะครับ ส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับ การร้องของประชาชนนะครับ ทีนี้การพิจารณานะครับ ก็พิจารณาในเรื่องหลายๆแบบด้วยกันนะครับ ในเรื่องของผลกระทบของโครงการ นะครับ เรื่องของการอพยพคนพื้นที่น้ำท่วมประวัติศาสตร์หรืออื่นๆนะครับ สำหรับการชลประทานนะครับ มาดูลักษณะของพื้นที่นะครับ ที่ดินและและพืช นะครับ อันที่หนึ่งก็คือลักษณะของความสูงต่ำของพื้นที่นะครับ ในขั้นตอนการวงโครงการเนี่ยเราจะใช้นะครับ เริ่มจากแผนที่ทหารก่อนนะครับหนึ่งต่อห้าหมื่น จากหนึ่งต่อห้าหมื่นนะครับ ก็มาลงรายละเอียดนะครับ ไอ้ขั้นแรกขั้นแรกขั้นขั้นเบื้องต้นเนี่ยเราใช้หนึ่งต่อห้าหมื่นแต่การศึกษาความเป็นไปได้เนี่ยมันต้องละเอียดขึ้นก็คืออยู่ในชั้นหนึ่งต่อหมื่นนะครับ เส้นควันความถ่วงเออเส้นควันความสูงอยู่ที่หนึ่ง อ่าหนึ่งเมตรนะครับ ถ้าเป็นขั้นออกแบบเนี่ยออกแบบก็คืออย่างเช่นวางคลองเนี่ยหนึ่งต่อสี่พัน อันนี้ขั้นออกแบบนะ ก็คือจะเห็นรายละเอียดขั้น แล้วก็พวกหัวงานนะครับ ออกแบบหัวงาน โครงการชลประทานต่างๆ ก็จะเป็นหนึ่งต่อห้าร้อย กับหนึ่งต่อพัน มันก็จะละเอียดขึ้น นะครับ ทีนี้ลักษณะของโครงการนะครับ ถ้าแบนๆเนี่ยมันจะมีปัญหาก็คือในเรื่องของน้ำท่วม ถ้าชันมากนะครับ มันจะมีปัญหาในเรื่องของการกัดเซาะ หรือเราเรียกว่า erosion นะครับ ทีนี้หลักการออกแบบนะครับ เหมือนที่บอกนะครับว่า นะครับ ไอ้คลองคลองส่งน้ำของเรานะครับ คลองส่งน้ำของเราเนี่ยนะครับ Q เท่ากับ A คูณ V นะครับ A V เท่ากับหนึ่งส่วน A นะครับหนึ่งส่วน N R ยกกำลังสองส่วนสามนะครับ S ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง นะครับ หมายความว่านะครับ ถ้าพื้นที่ของเราเนี่ย ค่อนข้างจะชัน นะครับ ค่อนข้างจะชันเนี่ยทำให้ในการวางแนวคลองอะไรต่างๆนะครับ แบบนี้นะครับ มันจะต้องทำในลักษณะที่มันชัน พอมันชันปุ๊บนะครับ คิวก็จะเยอะ การกัดเซาะก็เยอะนะครับ มันก็ต้องมีอาคารต่างๆที่มาช่วยนะครับ อย่างเช่น ถ้าถ้าสูงเยอะๆนะครับ เราจะใช้เป็นชูด ชูดนะครับหรือรางเท ตรงรางเทเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเป็นพวกฟันตะเข้นะครับเป็นพวกสลายพลังงานอะไรแบบนี้นะครับ หรือถ้าเป็นอาคารน้ำตกนะครับก็คือต่างกันประมาณหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็มีการลดระดับ แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับความลาดเทที่เหมาะสมนะครับอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเกิดมันเลี่ยงไม่ได้นะครับมันก็ต้องใช้อาคารต่างๆเหมือนที่บอกไปนะพื้นที่สูงๆต่ำๆเนี่ยมีผลยังไงบ้างนะครับ มันจะต้องมีการปรับที่นะครับทำให้ค่าใช้จ่ายในการวางโครงการก็จะแพงขึ้น นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในในการออกแบบคลองอ่านี้เป็นทริคนะครับ คลองของเรานะครับคลองของเราถ้าเป็นระบบระบบส่ง ระบบส่งนะครับ คูต้นเนี่ยนะครับคูต้นก็จะใหญ่ นะครับปลายปลายก็จะเล็ก อ่านะครับเพราะว่าทำไมต้องใหญ่ใช่ไหมครับเพราะว่าในการในการที่เราส่งน้ำเนี่ยเราต้องคำนวณพื้นที่ทั้งหมดเลย นะครับ ว่า Q ที่จะต้องส่งเท่าไหร่นะครับ Q Q ที่ต้องส่งนะครับก็คือพื้นที่นะครับพื้นที่คูณด้วยค่า ชลภาระ นะครับค่าชลภาระของของโครงการชลประทานนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัวนะครับ สองห้า นะครับ ลูกบาศก์เมตร ต่อไร่ ลูกบาศก์เมตร ลูกบาศก์เมตรวินาทีต่อวินาทีนะครับ ต่อวินาที ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ต่อไร่อ่านะครับต่อไร่ เรามีจำนวนกี่ไร่นะครับเราก็ คำนวณไปนะครับ อ่าอย่างเช่นนะครับอย่างเช่น ห้าร้อยไร่ คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัว แล้วก็ สองสิบห้า นะครับ ก็ประมาณ ห้าร้อยไร่นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ลูกบาศก์เมตรนะครับต่อวินาที นะครับ Q สำหรับห้าร้อยไร่ เพราะฉะนั้นคลองที่เราออกแบบมานะครับที่เราคำนวณ Q เท่ากับ A คูณ V V เท่ากับหนึ่งส่วน N R ยกกำลังสองส่วนสามนะครับ S หนึ่งส่วนสอง ตรงนี้นะครับ Q ตรงนี้จะต้องมากกว่าสมมติคำนวณมาต้องได้ ศูนย์จุดสอง นะครับก็คือมากกว่าที่พืชต้องการแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นในการคำนวณเนี่ย ปลายปลายนะครับปลายปลายเนี่ย Q ก็จะน้อย อ่า Q ก็จะน้อยเพราะฉะนั้นแรกๆเนี่ยนะครับเราก็ต้องส่งน้ำอ่าแล้วก็มีท่อส่งน้ำเข้ามาเรื่อยๆไอ้ท่อส่งน้ำเข้านานะครับ เอฟ ที โอ เนี่ยเป็นตัวแบ่งน้ำออกไปนะครับเพราะฉะนั้น คลองส่งน้ำนะครับก็คือต้นใหญ่ นะครับปลายเล็ก แต่ถ้าเป็นคลองระบาย ถ้าเป็นคลองระบายนะครับ ต้นเล็ก ปลายใหญ่ นะครับเป็นคลองระบายเนี่ย อันนี้ทะเลสมมติอันนี้เป็นทะเล ทะเลนะครับ คลองระบายนี่จะใหญ่เลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าแรกๆแรกๆเนี่ยน้ำ น้ำในพื้นที่ตรงนี้น้ำก็เท่านี้นะครับ พอพื้นที่ตรงนี้น้ำก็ต้องระบายเท่านี้เหมือนกันแต่มันต้องระบาย น้ำของก้อนหลังด้วย นะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้นะครับ ในการระบายเนี่ย มันต้องระบาย ตัวนี้นะครับต้องระบาย คิว สี่ ก็คือ คิว หนึ่ง บวก คิว สอง บวก คิว สาม นะครับ ระบาย เพราะฉะนั้นการออกแบบคลองตรงนี้ก็จะใหญ่ใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับใหญ่ไปเรื่อยๆสลับสรุปนะครับของคลองระบายก็คือต้นเล็ก ปลายใหญ่อ่านะครับส่วนของคลองส่งนะครับ ต้นใหญ่ปลายเล็กอ่ามันจะสลับกันนะครับคลองส่งน้ำและระบายน้ำของกรมชล อ่าทีนี้ อ่าลักษณะของความสูงต่ำทีนี้เรามาดูลักษณะของดินนะครับเพื่อการเกษตรบ้าง ดินสำหรับการเกษตรนะครับ จะเป็นดินเนื้อปานกลางนะครับดินร่วนดินร่วนอย่าลืมนะครับเราเรียกว่าโลม ดินร่วนปนดินเหนียวนะครับเคโลมดินร่วนปนตะกอนซิลโลมอันนี้ดินที่เหมาะการเกษตรสำหรับดินนะครับดินที่เหมาะการเกษตรก็คืออุ้มน้ำได้มาก พืชเอาไปใช้ได้ดีนะครับ สำหรับ การทำนาเนี่ยเราใช้ดินเหนียวนะครับกรณีดินทรายเนี่ย ถ้าเกิดว่าพื้นที่ที่เราจะต้องไปวางโครงการเนี่ยกรณีดินทรายเนี่ยค่าต้นทุนมันจะสูงขึ้นเพราะอะไรครับ เพราะมันมีการรั่วซึมสูงนะครับมันจะมีการดาดคลองทำให้ค่าก่อสร้างแพงขึ้น อ่านอกจากนี้นะครับก็จะต้องมีแผนการเพาะปลูกเข้ามาพิจารณาด้วยนะครับบางครั้งเนี่ยเกษตรกรเนี่ยปลูกพืชหนึ่งชนิดนะครับเราต้องไปทำความเข้าใจถ้าเกิดว่าเรามีโครงการชลประทานนะครับเราสามารถปลูกน้ำได้สองรอบแบบนี้นะครับก็จะทำให้ต้นทุน ความคุ้มค่าของโครงการก็จะมากขึ้น แล้ว รัฐก็ยังมีการให้เกษตรกรนะครับส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยปลูกพืชให้เหมาะสมกับดินนะครับสมัยก่อนของสมัยของกระทรวงเกษตรนะครับมันจะมี แอปพลิเคชันที่เราเรียกว่า AgriMap นะครับเราสามารถดูได้ว่าพื้นที่นี้เนี่ยเหมาะสมกับปลูกอะไรแล้วก็เราก็ไปส่งเสริมให้ประชาชนนะครับปลูกพืชครั้งหนึ่งนะครับเคยเคยส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยปลูกพืชที่มีน้ำน้อย แบบนี้นะครับ อันที่สี่นะครับก็คือแหล่งน้ำ นับแหล่งน้ำ หลักการนะครับของการชลประทานหมายความว่า การส่งน้ำของชลประทานนะครับ ส่งน้ำไปเพื่ออะไรครับ เพื่อช่วยเหลือการเพาะปลูกในช่วง ฝนขาดอ่าก็คือไปเติมน้ำฝนสลับโครงการที่ชลประทานที่เขาเรียกว่า มีฝนอยู่แล้วนะครับ มีฝนอยู่แล้วเนี่ย ก็คืออ มีฝนตกดีอยู่แล้วนะครับ ตลอดฤดูกาลอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ การชลประทานก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมีฝนทิ้งช่วงมีฝนทิ้งช่วงเหมือนที่เราเรียนนะครับว่าข้าวเนี่ยนะครับ สมมติว่าเราฝนตกอยู่ดีๆเลย ในช่วงออกรวง ออกรวงเกิดฝนแล้งอ่าเนี่ยฝนทิ้งช่วง เกิดฝนมาทิ้งช่วงในช่วงออกรวงนะที่เราเรียกว่า critical path ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถส่งน้ำมาได้นะครับพืชพืชดูดน้ำไปถึงที่เราเรียกว่า พี ดับเบิลยู พี ก็คือ permanent wilting point อ่า ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถ เติมน้ำเข้าไปในช่องว่างของเม็ดดินนะครับ ให้พืชดูดไปได้แบบนี้พืชก็ มีโอกาสตายได้นะครับ เพราะว่า พืชต้องใช้น้ำนะครับในการคายน้ำหรือการสังเคราะห์แสงเพื่อช่วยในการเจริญเติบโต อ่าทีนี้ฝนนะครับที่มีประโยชน์ต่อพืชนะครับ เราเรียกว่า ฝนใช้การหรือเราเรียกว่า effective rainfall นะครับทีนี้ฝนใช้การหมายถึงอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นในการคำนวณเนี่ยเราต้องคำนวณก่อนว่า ฝนตกเท่าไหร่ แล้วเราเติมเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในการเติมเนี่ยเราต้องคิดก่อนว่า ฝนใช้การเนี่ยนะครับสลับพื้นที่พื้นที่หนึ่งนะครับไม่ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นการปลูกข้าวปลูกไร่เนี่ยเท่าไหร่ พอเราคำนวณฝนใช้การปุ๊บน้ำที่ต้องส่งเราก็ลบฝนใช้การออกไป ก็คือเป็นปริมาณน้ำที่ต้องส่ง นะครับทีนี้ฝนใช้การหมายถึงส่วนของน้ำฝนนะครับที่ตกลงมาในพื้นที่เพาะปลูกที่เป็นประโยชน์ต่อการปลูกพืช เป็นต้นว่าพืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์หรือสามารถ ทดแทนน้ำชลประทานที่ต้อง จัดหาให้แก่พืชในแปลงเพาะปลูกได้นะครับ อย่างเช่นฝนฝนใช้การของข้าว นะครับปกติคันคันดินตรงนี้นะครับ อขอบนาอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดสี่ เมตรนะครับ สามสิบ หรือ สี่สิบ เซน ช่วงฝนใช้การนะครับก็คือความลึกของน้ำเนี่ย ถ้าฝนตกมาอยู่ในช่วงนี้นะครับปักดำเนี่ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ มิล หลังปักดำอยู่ที่ แปดสิบ มิลลิเมตรนะครับช่วงตั้งท้องตรงนี้นะครับขาดไม่ได้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลลิเมตรนะครับหนึ่งร้อย มิลลิเมตรหารสิบก็คือ สิบ เซนติเมตร ก่อนเก็บเดียวนะครับหนึ่งสัปดาห์เนี่ยจะต้องระบายน้ำให้หมด ทีนี้ความต้องการน้ำในแปลงนานะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับถึง สามร้อย มิลลิเมตรต่อเดือน ทีนี้ฝนใช้งานของพืชไร่นะครับก็คือส่วนของน้ำฝนนะครับที่ซึมลงไปเก็บกักไว้ในเขตรากพืชนะครับ พืชดูดไปใช้ได้ ปริมาณน้ำสุทธิที่ต้องส่งให้พืชนะครับเห็นไหมฮะหมายความว่า เราต้องหา ดับเบิลยู เอ็น ก็คือน้ำที่ต้องส่ง ดับเบิลยู เอ ดี ก็คือปริมาณน้ำที่จะเพิ่มไม่ถึง Fill Capacity นะครับ แอล หนึ่ง ก็คือปริมาณน้ำที่ใช้สำหรับการควบคุมพวกเกลือแล้วก็ลบฝนใช้การประเด็นนะครับก็คือน้ำที่ต้องส่งเท่าไหร่ลบด้วยฝนใช้การ มากรณีดูข้าวบ้างนะครับ กรณีที่เราต้องคิดตลอดฤดูกาลหมายถึงว่าปริมาณน้ำที่เราต้องส่งก็คือ อี ที อี ที ก็คือ การใช้น้ำของพืชนะครับการใช้น้ำของพืช เดี๋ยวลองทบทวนนะครับสูตรการใช้น้ำของพืชนะครับอะไรคูณอะไรลองลองพิมพ์ เป็นการบ้านนะครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์หน่อยระลึกนะครับว่าสูตรอะไรคูณอะไร บวกด้วย P นะ P ก็คือ การระเหยแล้วก็การคายน้ำนะครับลบด้วย อาร์ อี อาร์ อี ก็คือฝนใช้การนะครับที่เราคำนวณนั่นเองก็คือเป็นปริมาณน้ำที่ส่งปริมาณน้ำที่ส่งนะครับนะครับก็ คิดว่าพืชใช้เท่าไหร่ตลอดฤดูกาลนะครับบวกด้วย การระเหยการคายน้ำ ลบด้วยฝนใช้การนะครับ กรณีแหล่งน้ำใต้ดินนะครับถ้าเกิดว่าเราจะต้องเอามาใช้เนี่ยกรณีน้ำบาดาล น้ำบาดาลเนี่ยเราจะต้อง เทสก่อนนะครับเราเรียกว่าเป็นการเจาะเทสหลุมก่อน นะครับในการผลิตน้ำบาดาลเนี่ยเราจะใช้ปั๊มนะครับซึ่งเราต้องไปคำนวณก่อนนะครับว่าอัตราของโครงการนี้ เขาเรียกว่า เขาใช้น้ำชั่วโมงละกี่ลูกบาศก์เมตรอย่างโครงการนี้ขนาดเล็กนะครับก็ประมาณห้าลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ทีนี้ในการวางโครงการเราต้องไปสำรวจก่อนนะครับว่าถ้าเราต้องเจาะบ่อบาดาลเนี่ยน้ำที่เข้ามาเนี่ยจะต้องมากกว่าห้าลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ให้ทันกับ กับปริมาณน้ำที่เขาต้องการถ้าถ้าเกิดว่ามันน้อยกว่าห้าลูกบาศก์เมตรเกิดอะไรขึ้นนะครับปั๊มก็จะดูดฟรี นะเพราะน้ำไหลไม่ทันทำให้ปั๊มเนี่ยมันอาจจะเกิดเสียได้ ทีนี้น้ำบาดาลนะครับเราก็ต้องเทสก่อนนะครับว่าน้ำบาดาลที่ใช้ได้นะครับคร่าวๆก็คือ ที ดี เอส ก็คือสาร ที่มันปนเปื้อนน่ะควรจะน้อยกว่า ห้าร้อย พี พี เอ็ม พี เอช นะครับอยู่ระหว่าง หกจุดห้า ถึง แปดจุดห้า ค่าสนิมนะครับน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า พี พี เอ็ม นะครับถ้าไม่ได้เนี่ยเราต้องทำการเขาเรียกว่ามีการกรอง การกรองนะครับอาจจะใช้ทราย นะครับทรายในการกรองคาร์บอน นะครับใช้เราจะมีถังนะครับถังที่เราเรียกว่า ถังกรองนะครับในนี้ก็จะบรรจุพวกทรายพวกคาร์บอนแมงกานีส คาร์บอนทำหน้าที่ดับกลิ่นแมงกานีสนะครับก็คือจับโลหะหนักนะครับทีนี้น้ำไปใช้เนี่ยถ้าเกิดว่ามัน มันมีค่าสนิมอะไรด้วยนะครับมันต้องมีการฉีดสารเคมีเข้าไปด้วย นะครับ ฉีดสารเคมีแล้วก็จะมีถังตกตะกอน แบบนี้นะครับก็คือว่า ในระบบบาดาลนะครับพอเราปั๊ม ปั๊มเสร็จเรามีการฉีดสารเคมี สารเคมีนะครับคลอรีนฆ่าเชื้อโซดาแอช แพ็กโพลิเมอร์ แพ็กเร่งการตกตะกอนนะครับโพลิเมอร์ก็คือจับตะกอนเรซิน ช่วยในเรื่องของน้ำกระด้างพอเราฉีดไปปุ๊บนะครับนะครับ เราก็ไปเข้าพวก อุปกรณ์ในเรื่องของการตกตะกอนนะครับมันก็จะมีบ่อตกตะกอนอยู่ น้ำใสก็มาอยู่นี่นะครับทีนี้อาจจะมีปั๊มอีกตัวนะครับอัดเข้าตัวกรองนะครับที่มี คาร์บอนแมงกานีสนะครับแล้วก็ค่อยขึ้นหอถังสูง แล้วก็จ่าย แล้วก็จ่ายไปให้ชุมชนไป อันนี้เป็นการพิจารณาของแหล่งน้ำใต้ดินนะครับส่วนในค่าลงทุนนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ค่าวิเคราะห์โครงการค่าออกแบบค่าก่อสร้างจัดซื้อเวนคืนที่ดินอพยพคนหรือเปล่า นะครับค่าอบรมเจ้าหนี้ค่าบำรุงรักษาแล้วก็ผลประโยชน์นะครับที่โครงการจะได้เนี่ย นะครับทั้งในเรื่องของโดยตรงก็คือว่าพอเราทำโครงการเสร็จอ่าอย่างเช่น ภาคการท่องเที่ยวนะครับ สมมติว่าเราทำโครงการนี้เสร็จสามารถเซิร์ฟในเรื่องของการท่องเที่ยวได้คนมาเที่ยวเยอะก็ ธุรกิจดี รัฐก็จะได้ภาษีเพิ่มมากขึ้นทางอ้อมนะครับก็คือช่วยให้ประชาชนนะครับอยู่ดีกินดีนะครับมีการพักผ่อนหย่อนใจนะครับแล้วก็ ในเรื่องของ การอนุพันธุ์ปลาต่างๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการวางโครงการนะครับ เอามาต่อนะครับในเรื่องของการศึกษาด้านสิ่งแวดล้อมนะครับในเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำนะครับ ทีนี้ทำไมนะครับทำไมเหมือนที่บอกนะครับมันจะมีการศึกษาในสองระดับระดับที่หนึ่งก็คือในเรื่องของ feasibility ก็คือ เบื้องต้นก่อนนะครับอันที่สองคือความเป็นไปได้ทีนี้ความเป็นไปได้มันมีอยู่อันหนึ่งนะครับก็คือสิ่งที่เราศึกษานะเราศึกษามาหมดแล้วนะครับทีนี้ก็เหลือในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมแล้วนะครับว่าไอ้ของเราเนี่ยนะครับโครงการต่างๆนะครับ เนี่ยมันจะต้องมาศึกษานะครับก็คือว่า สลับทำไมเราต้องศึกษา ด้านสิ่งแวดล้อมใช่ไหมก็คือจะต้องชี้ให้เห็นนะครับถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรต่างๆเพราะมันเป็นของส่วนรวม อย่างชัดเจนและต้องเสนอมาตรการการแก้ไขนะครับผลกระทบ รวมทั้งมาตราการ ติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อมไว้อย่างเหมาะสมนะครับ หลักเกณฑ์ในการพิจารณาโดยทั่วไปจะทำการพิจารณาผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับสภาพแวดล้อมนะครับมีด้วยกันสี่ด้านด้วยกัน นะครับด้านที่หนึ่งก็คือ ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมด้านกายภาพ ด้านชีวภาพนะครับ คุณค่าการใช้ประโยชน์ของมนุษย์แล้วก็ คุณค่าต่อคุณภาพชีวิตนะครับหรือเราเรียกว่า quality of life value มาดูนะครับว่าสำหรับกฎหมายนะครับ โครงการของกรมชลประทานนะครับที่ต้องทำการวิเคราะห์ ผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันมีกฎหมายตัวไหนนะครับก็คือตามพรบนะครับส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติปีไหนครับ ปีสองห้าสามห้านะครับตัวนี้พรบ เมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามีนา สองห้าสามห้านะครับ โดยประกาศของกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมนะครับ กำหนดนะครับประเภทของขนาดของโครงการพัฒนา ของกรมชลนะครับที่ต้องจัดทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหานะครับสองห้าสามห้า นอกจากนี้นะครับได้มีมติ คณะรัฐมนตรีนะครับเรื่อง การจำแนกเขตการใช้ประโยชน์ทรัพยากรและที่ดินป่าไม้ ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาตินะครับเมื่อวันที่สิบและวันที่สิบเจ็ดมีนาสองห้าสามห้า ได้กำหนดรายละเอียดของระดับ การศึกษา ของโครงการเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำนะครับเขื่อนแดม อ่างเก็บน้ำหรือริวโซวัวนะครับกับระดับค่าลงทุนของโครงการนะครับเป็นการเพิ่มเติมจากรายละเอียดที่กำหนดไว้ในพรบสองห้าสามห้าเดิมนะครับ รวมทั้งมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับป่าอนุรักษ์เพิ่มเติมเรื่องการขออนุมัติในหลักการเกี่ยวกับการขออนุญาต ให้เข้าทำประโยชน์หรืออาศัยในเขตป่าสงวนแห่งชาตินะครับเมื่อวันที่สิบสามกันยายนสองห้าสามเจ็ดแล้วก็มีมติกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาตินะครับวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมสองห้าสามหกสรุปไว้ดังนี้นะครับ ประเภทที่หนึ่งนะครับ โครงการที่จะต้องเสนอรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมตัวนี้เราเรียกว่า อี ไอ เอ มีอะไรบ้างนะครับประกอบด้วยกันทั้งหมด เจ็ดหัวข้อด้วยกันนะครับ อันที่หนึ่งนะครับก็คือ เขื่อนอ่างนะครับที่มีปริมาตรเก็บกักตั้งแต่หนึ่งร้อยล้านลูกบาศก์เมตรขึ้นไป หรือมีพื้นที่ เก็บกักน้ำตั้งแต่สิบห้าตารางเมตรขึ้นไปนะครับ สอง โครงการชลประทาน ที่มี พื้นที่การชลประทานนะครับโครงการ แปดหมื่น ไร่ขึ้นไป โครงการทุกประเภทนะครับ ที่คณะรัฐมนตรีหรือที่เราเรียกว่าครม.เห็นชอบ ให้เป็นพื้นที่ลุ่มน้ำ หนึ่ง บี นะครับ มันจะมีหนึ่ง หนึ่ง เอ กับ หนึ่ง บี นะครับ หนึ่ง บี ก็คือคล้ายๆว่าเป็นป่าต้นน้ำแต่มีการเข้าไปทำอะไรบางส่วน อ่า หนึ่ง บี นะครับ หนึ่ง บี เนี่ยต้อง อี ไอ เอ โครงการในเขตป่าอนุรักษ์เพิ่มเติมนะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่มีระยะเวลาก่อสร้างเกินกี่ปีครับ หนึ่ง ปี มีมูลค่าการก่อสร้างมากกว่า สองร้อย ล้านบาท โครงการไฟฟ้าพลังน้ำขนาดเล็กประเภทเขื่อนเก็บกักน้ำประเภทฝายน้ำล้นนะครับที่ไม่มีอ่าง วงเงินนะครับ วงเงินเกิน สองร้อย ล้าน อ่า มันมี อ่า แล้วก็โครงการนะครับ ในพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระดับชาติ สี่สิบแปด แห่ง นานาชาติ หกสิบเอ็ด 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 แห่งนะครับ แล้วก็โครงการที่อยู่ในพื้นที่พัฒนา พัฒนาชั้นลุ่มน้ำนะครับ หนึ่ง เอ หนึ่ง เอ นี่ก็คือเป็นป่าต้นน้ำที่สมบูรณ์นะครับ อ่า ก็จะมีที่เกี่ยวกับป่าก็จะมี หนึ่ง เอ กับ หนึ่ง บี อ่า อันนี้แน่นอนแล้ว ถ้าเราเห็นปุ๊บ ทำ อี ไอ เอ ค่าก่อสร้าง ค่าก่อสร้างเกิน สองร้อย ล้านนะครับ ค่าก่อสร้างเกิน สองร้อย ล้าน พื้นที่ชลประทานตั้งแต่ แปดหมื่น ไร่ขึ้นไป ปริมาตรเก็บกัก หนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรขึ้นไป พื้นที่เก็บกักนะครับ ก็คือพื้นที่อ่างนั่นเองนะครับ อยู่ที่ สิบห้า ตารางนะครับ ตารางกิโลเมตร อ่า อันนี้ อันนี้ก็คือทำ อี ไอ เอ ต่อไป ไอ อี อี หมายความว่า โครงการที่ต้องเสนอรายงานศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น ก็คือศึกษาตัวนี้ก่อนนะว่า เอ้ย มันเท่าไหร่นะครับ อ่า เขื่อนอ่างเก็บน้ำนะครับ ที่มีวงเงินก่อสร้างมากกว่า ห้าสิบ ล้านขึ้นไป แต่ไม่ถึง สองร้อย ล้าน อ่า ทำ ไอ อี อี บางทีเราพอทำ ไอ อี ปุ๊บ มันเกิน สองร้อย อ่ะ ก็ต้องไปทำ อี ไอ เอ ท่อลำเลียงนะครับ ที่ผ่านป่าอนุรักษ์นะครับ มากกว่า ห้า กิโล โครงการไฟฟ้าพลังน้ำขนาดเล็กนะครับ ประเภทเขื่อนเก็บกัก อ่างเก็บน้ำฝาย เกิน ห้าสิบ ล้าน แต่ไม่เกิน สองร้อย อ่ะ เราจำ keyword นี้นะครับ เอามารวมกันก็ได้นะครับ ข้อหนึ่ง ข้อสาม โครงการฝายน้ำล้นนะครับ เพื่อการเกษตรที่อยู่ในพื้นที่อนุรักษ์เพิ่มเติม อ่า ประเภทที่สามนะครับ อี ซี เบาเบานะครับ ก็เป็นการจัดทำข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อม อ่า นะครับ เขื่อนเก็บกักน้ำนะครับ อ่างเก็บน้ำ วงเงินไม่เกิน ห้าสิบ ล้าน ระยะเวลาไม่ก่อ อ่า ก่อสร้างไม่เกิน หนึ่ง ปี ก็คือชปเล็กนั่นแหละ จริงๆครับพวกนี้ก็คืออยู่ในพิจารณาโครงการอยู่แล้วนะครับ โครงการก่อสร้างท่อลำเลียงไม่เกิน ห้า กิโล โครงการไฟฟ้าขนาดเล็ก เขื่อนเก็บกักนะครับ ที่วงเงินน้อยกว่า ห้าสิบ ล้าน งานศึกษาสำรวจนะครับ โครงการสายส่งไฟฟ้าแรงสูงนะครับ โครงโครงการงานไฟฟ้าพลังน้ำ โครงการแหล่งน้ำทุกขนาด โครงการโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อน อ่า แล้วก็โครงการเหมืองแร่ลิกไนท์ อันดูระยะเวลานะครับ ที่เราจะต้องจำนะก็คือ อี ไอ เอ นะครับ รายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม อี ไอ เอ ระยะเวลาศึกษานะครับ ประมาณ สิบห้า เดือน สิบห้า เดือน ส่วนรายงานการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม ไอ อี อี นะครับ ระยะเวลาการศึกษา แปด เดือน ข้อมูลนะครับ ด้านสิ่งแวดล้อมระยะการศึกษานะครับ ประมาณ สี่ เดือน อ่า อันนี้ อันนี้เป็นการสรุปนะครับ อ่า โอเคนะครับ วันนี้ก็จะได้ได้สรุปนะครับ ในเรื่องของการพิจารณาโครงการนะครับ แล้วก็รายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้เป็นเรื่องของการสรุป แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี ถัดไปนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน TikTok และใน ไลน์ โอ เอ